จะผัดมะเขือจานใบโหระพาครับเนี่ยเขาเรียกว่ามะเขือจานนะครับใบอย่างนี้ครับ จะมาหั่นนะครับ ประกอบด้วยใส่ด้วย กระเทียมพริกแดงจินดา หมูสับนะครับ ใบโหระพาครับ เครื่องใส่คือน้ำมัน น้ำตาลทราย น้ำมันหอยครับ เต้าเจี้ยว ซอสฝาเขียวซอสฝาเหลืองซีอิ๊วขาวครับ ก็น้ำปลาครับถ้าจะใส่ก็ใส่นะครับแต่ใส่เยอะ ครบสูตรเลยครับ เรามาทำกันครับ เริ่มต้น หั่น มะเขือจานนะครับแช่น้ำเกลือนะครับ ทำเลยครับใส่น้ำมัน กระเทียมเจียวครับ กระเทียมกับแดงจินดาตำนะครับ เจียวลงไป ให้เหลืองเลยนะครับ กระเทียมเหลืองนะครับใส่ หมูสับลงไปครับ แล้วปั้นก้อนไว้นะครับ ปรุงด้วยรสเลยครับน้ำมันหอย ไม่ต้องเยอะครับ ซอส เต้าเจี้ยวครับ นิดเดียวพอครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเหลืองครับ ซอสฝาเขียวครับ นิดหน่อยครับเดี๋ยวจะเค็ม เราให้ชิมเอานะครับ น้ำตาลทรายครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ มะเขือจานครับใส่ไปเลยครับ มะเขือจานได้มา6 ใบครับจากอ่างทองนะครับ เขาปลูกเองนะครับ มะเขือจานหั่นชิ้นอย่างนี้ครับชิ้นกำลังดี ใส่น้ำไปหน่อยนะครับ ให้มันสุกนะครับน้ำไปหน่อย เคี่ยวให้มันสุกนะครับ เร่งไฟเลยครับ เมื่อกี้ชิมดูครับเนี่ยใส่เต้าเจี้ยวไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเต้าเจี้ยวขวดเด็กสมบูรณ์นะครับ เพราะมันไม่เค็ม รสชาติปรุงเอาเลยตามสบายเนี่ยนะครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับ จากครัวทำเยี่ยนะครับแต่อย่างครับความแตกต่างยังไม่เกิดรสชาติใครรสชาติมันเลยนะครับ การผัดผัก เสน่ห์ไปจังหวะของตัวใครตัวมันนะครับ เกลือจางๆอย่างนี้นะครับใส่ผักไปเลยครับใบโหระพาพริกแดงจินดาซอยนะครับ ใบโหระพาก็เก็บมาจากหน้าบ้านเราเนี่ย เด็ดตอนช่วงเช้าดีที่สุดนะครับ น้ำยาหอมระเหยจะออกหอมระเหยนะครับออกมา ตามพริกไทยครับ ปิดตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ตักกินได้เลย ผัดมะเขือจานครับ ปลูกเองครับที่อ่างทองครับบ้านอ่างทองปลูก ครับวันนี้กินข้าวครับตักมาพักๆนึงครับเดี๋ยวปลามันก็จะ เหลืองสวยไปอีกหน่อยนึงเลยนะครับ มี ผัด มะเขือจานครับเรียกกันมะเขือจานนะครับที่อ่างทอง ให้มา6ใบครับใบใหญ่ๆเลย พริกกะปิปูครับไข่ต้ม ปลาช่อน ข้าวครับวันนี้ มีแค่นี้ครับอาหารเช้ากลางวันครับ